าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วอ่ะมันยังไม่หมดครับ มันเป็นแบบนี้เลย มันไหม้หมดเลยครับพี่แต่ธูปไม่ไหม้นะนี่ธูปอยู่ตรงนี้ธูปมันธูปมันอยู่ตรงนี้ เออมันไหม้หมดเลยครับไม่เคยคือแบบ ไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้เลยครับจริงๆแต่เชื่อว่า ปังแน่นอนเออ ปังแน่นอนครับไทยก็ต้องปังลาวก็ต้องเข้าวันนี้ เพราะนอยมันก็เข้ามาแล้วสองรอบถึงมันจะหลบแล้วนะเนี่ยรอบแรกเห็นไหม พี่ดูนะจุดทูบจุดธูปลุกเลยนะ นอยเข้าหนึ่งสาม เออแล้วก็รอบสองก็เข้ารูดเข้าสองผมให้สองสามมันออกสองสี่อ่ะมาดูตำลาวพี่หนึ่งพัน เจ็ดร้อยคนดูสวัสดีครับ ลาวพัฒนาพี่วันจันทร์ออกอะไรวันจันทร์ถามว่าปังไหมปังครับเด้งบนล่างถ้าใครจำได้วันจันทร์เด้งบนล่างนะครับแล้วเลขทูบก็เข้าห้าห้าสี่จำได้ไหม ใครจำได้ไหนใครจำได้บ้างเลขทูบห้าห้าสี่นะครับพี่ แล้วก็ผมให้สามกับสี่เด้งบนล่างแล้วก็เจาะสามแปด ผลลาววันจันทร์มันออกสามแปดสี่ห้าแล้วผลลาวย้อนหลังออกอะไรผลลาวย้อนหลังนะมีศูนย์จริงๆแล้วศูนย์มาบนล่างนะครับผมบอกแล้ว ผมบอกพี่แล้วผมไม่ได้เก่งแต่ผมบอกแล้วว่า เจ็ดหลอกแน่นอนแล้วเจ็ดก็ไม่มาให้พี่เห็นจริงๆอ่ะผมได้พูดจริงไหม ไหนใครได้ดูไลฟ์สดวันศุกร์บ้าง ผมบอกว่า ในถ้าดูนะเลขที่หลอกล่อนะเลขที่ไม่มานะคือเลขเจ็ดแล้วเจ็ดก็ไม่ออกให้จริงๆด้วย เจ็ดไม่มาครับแต่ศูนย์มาแทน ศูนย์มาแทนไม่พอครับแล้วผมบอกว่าเก้าศูนย์หนึ่งมาตัวหนึ่งนี่นี่คือวันจันทร์เห็นไหมจุดจุดทูบได้ห้าห้าสี่ครับแล้วก็อันนี้คือชุด วันจันทร์นะวันนี้มันจะมาแบบไหนมันจะมายังไงวันนี้นะมันต้องมีตัวหลอก พี่ผมบอกพี่แล้วว่าในแต่ละรอบครับลาวพัฒนามันจะมีตัวหลอกล่ออ่ะเรามาดูเลขย้อนหลังก่อน นี่คือสปปวันจันทร์สปปวันจันทร์นะครับถ้าเราดูนะครับอย่างที่ผมบอกพี่ตอนนี้สปปวันจันทร์นะเลขมันจะไหลเลขสาม เออเห็นไหมครับ เลขมันจะไหลเลขสามตอนแรกมันไหลเลขหก มันจะออกไม่กี่ตัวนะครับสปปวันจันทร์เห็นไหม นี่ถ้ามันออกสองรอบคือมันไม่ไหลนี่เห็นไหมมีหนึ่งมีหนึ่ง เห็นไหมครับถ้ามันหลุดมันจะหลุดยกแผงสังเกตดูได้เลยนะครับนี่มีหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็มาหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็มาจากแปดเจ็ดก็ยังเจ็ดเก้าเห็นไหมลดแต้มเหมือนไทย ใช้สูตรเดียวกันนะครับแล้วก็มาที่เห็นไหมเลขหลุดเห็นไหมครับมันหลุดแล้วสี่ห้าเจ็ดเก้าเห็นไหมเลขมันไม่ตาม แล้วมันเป็นเลขใหม่เลยเป็นเลขสองสามสองหนึ่งสามสามเห็นไหมครับ แล้วมันก็ยังเดินมาหนึ่งมา พอหนึ่งมาเห็นไหมครับสี่หนึ่งศูนย์หกไอ้สี่หนึ่งศูนย์ห้า เห็นไหมให้พี่จำไว้เลยถ้าเลขมันหลุด เลขก่อนหน้าสี่ตัวมันจะไม่โผล่เลยนะครับนี่เห็นไหม พี่สังเกตได้เลย นี่ สี่ห้าเจ็ดเก้าเห็นไหมรอบนี้ไม่มีสักตัวเลยครับมันจะขึ้นเป็นเลขตัวใหม่ทันทีมันจะเป็นเลขดับทันทีพี่จำไว้เลยนี่สี่หนึ่งศูนย์ห้าเห็นไหมครับ ไม่มีสี่ไม่มีหนึ่งไม่มีศูนย์ไม่มีห้าเป็นเลขตัวใหม่สี่ตัวนี้มันจะดับทันทีแต่ถ้ามันเดินต่อมันจะมีเลขที่มันออกย้อนหลังมาพี่สังเกตเลยนี่เห็นไหม สองหกหกสองเห็นไหมครับจากหกสองก็เป็นหกสี่ เห็นไหมครับจากหกสี่ก็เป็นหกสามจากหกสามก็เป็นหกเก้าตอนแรกพี่จะเห็นเลยว่ามันไหลเลขหกเห็นไหมครับมีหกมีหกนี่หกสองหกสองหกสี่หกสามหกเก้าตอนนี้มันไหลเลขสามเห็นไหมครับหกสามศูนย์สามแล้วก็สามแปด มันไหลเลขสามแล้วมันมีเลขที่มันขึ้นมาใหม่พี่จะเห็นเลยมันจะมีอยู่สามตัวนั่นก็คือเลขแปด เลขสี่แล้วก็เลขห้า เลขแปดเลขสี่เลขแล้วก็เลขห้าผมมั่นใจว่าวันนี้มันต้องออกมาให้เราเห็นตัวหนึ่ง เพราะว่ามันจะไปชนกับเลขตำราของที่มันออก มันจะชนกับตำราที่มันออก ที่มันออกเมื่อวันศุกร์เห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม เอามาให้พี่ดู นี่ เฮ็ดมั่วไปหมดเลยแป๊บนึงเด้อ <coughs> ผมให้ เอ ไอ มันเขียนครับมันก็เขียนผิดผิดถึกๆเนี่ยนะ อ่ะ แต่ว่ามันเขียนเลขซ้ำตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะ อุ้ยทองวันนี้ปิดตลาดเท่าไหร่เนี่ยพี่ แต่วันนี้คนให้เก้าเยอะระวังจะแผดลัด <laughs> ผมผมผมเห็นแล้วตอนนี้คนให้เก้าเยอะ เพราะผมบอกเลยนะอย่างที่ผมบอกพี่ในแต่ละรอบมันจะมีเลขหลอกล่อเหมือนรอบที่แล้วเห็นไหมพอเจ็ดออกมาคนก็ฟันเจ็ดยับเลยแต่ผมไม่ได้ฟันเจ็ดแล้วเจ็ดก็ไม่มาเจ็ดเป็นตัวหลอกล่อวันนี้เหมือนกันลาวพัฒนารอบที่แล้วมันออกศูนย์เก้าศูนย์ห้ามันก็ต้องมีตัวหลอกล่อหนึ่งตัวที่มันจะหลอกให้คนฟันให้คนจับเด่นแล้วมันก็ไม่ออกให้เรา เดี๋ยวผมให้พี่ดูนะแป๊บหนึ่ง อันนี้แหละ เอ ไอ มันเขียนผิดๆถูกๆนี่พี่จะเห็นเลยว่านี่คือตำราวันศุกร์มันจะออกศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้านะเออมันออกศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แล้วนี่คือตำราวันจันทร์เห็นไหมครับมันจะมีเลขชนกันก็คือเลขห้าวันนี้ห้ามันจะมาอีกไหมอ่ะเรามาดูสูตรกัน เรามาดูสูตรกันผมให้ เอ ไอ มันทำพี่ แล้ว เอ ไอ มันก็ เอ ไอ มันไม่ค่อยเก่งไง ดีกว่าเราไปจ้างอ่ะผมว่า ดีกว่าเราแบบไปจ้างอ่ะครับ ให้ เอ ไอ มันทำบางทีมันก็ไม่มันไม่เข้าใจคำสั่งเรา แต่บางทีมันก็เข้าใจนี่นี่ เนี่ยถ้าพี่สังเกตดูนะมันก็เก่งนะถามว่ามันเก่งมันเก่งแต่ว่ามันมันจะลงเลขซ้ำไงเห็นไหมอย่างสามแปดสามแปดเนี่ยเออแล้วอันนี้มันก็ลงมันไม่รู้ไปเอามาจากไหนเนี่ยศูนย์หกสองหกเนี่ย เออมันไม่รู้ไปเอามาจากไหนเนี่ยเลขไอ้ศูนย์ตรงไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้อง มัน มันมันมันซ้ำไงมันซ้ำอยู่สองตัวแต่ว่ามันทำมันก็ทำเก่งนะเนี่ย มันซ้ำเนี่ยเลขมันซ้ำ เนี่ยพี่ดูได้เลยเนี่ยเลขมันซ้ำแถวเนี้ยเลขมันซ้ำตัวนี้แล้วก็แถวนี้เลขมันก็ เนี่ย เลขมันก็ซ้ำกัน ผมบอกเลยมันมีตัวหลอกแน่นอนแต่วันนี้เรามาดูกันว่าสูตรมันมาแบบไหนรอบที่แล้วให้เก้าศูนย์แล้วหนึ่งนะครับรัฐบาลผมวิเคราะห์พี่ไปแล้ววันเสาร์ ฟันเลขแปด สวัสดี สองพันแปดร้อย คนดูนะฝากลิงก์ข้างล่างเลยนะบ้านแบงค์พัน ถูกครั้งแรกของวันจ่ายหนึ่งร้อยสองบาท อ่ะเรามาดูสูตรกันรอบที่แล้วผมผมบอกพี่แล้วถ้าพี่ตั้งใจฟังนะหนึ่งผมไม่มาจริงแต่ผมบอกแล้วว่าเก้าศูนย์หนึ่งมาตัวหนึ่ง แล้วผมบอกแล้วเอาเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยไปจับเล่นด้วย มาจริงๆครับผมยังถูกเลยผมได้บนล่างเลยรอบที่แล้ว อ่ะวันนี้นะครับพี่ <coughs> ส่วนใครอยากได้ธูปพี่ก็พิมพ์ทอทงเจ็ดนะ พิมพ์ทอทงเลขเจ็ดได้เลยใครจะเอาแล้วก็วันนี้ส่งให้แล้วนะครับ คนดูเยอะนะอย่าขายหน้าเขานะเดี๋ยวพาไปไหว้ตาท้าวเวสสุวรรณด้วย ปากกามันบ่ศูนย์แล้ว <laughs> วันนี้ตำราวันที่สิบสองนะครับพี่ฟังดีๆวันที่สิบสอง ปากกามันบ่ศูนย์นะพี่แป๊บนึงเด้อ ผมซื้อปากกาอันนี้มาใหม่แล้วมันบ่ศูนย์ว่ะ ตำราพี่วันนี้วันที่สิบสองใช่ไหมเออ สิบสองปกติวันนี้จะเป็นวันเด็กนะครับ มันจอกเลขหนึ่งสองไหม ผมบอกเลยนะว่าลาวพัฒนานะครับ สามพันคนดูและสวัสดีครับ แล้วก็ใครอยากมาบวงสรวงนะพี่วันที่สิบหกตามกำหนดการที่ผมบอกพี่เลย เด่นมาตัวหนึ่งนะครับพี่ฟังดีรอบที่แล้วให้เก้าศูนย์หนึ่งวันนี้เด่นมาตัวหนึ่งนะครับจะมีเลขสามเป็นขอไม่ใช่ครับผิด เดี๋ยวผมดูสูตรก่อนไม่ว่าแม่นว่าแม่นเลขสาม เดี๋ยวขอเบิ้งเบิ้งก่อนแป๊บนึง เฮ็ดเวียกหลายโพดลืม เด่นมาโตหนึ่งครับสวัสดี สามพัน คนดูสวัสดี เอฟ ซี จากทางไทยแล้วก็ทางสปป.ลาว สามพันหนึ่งร้อย คนดู คนเบื้องหลายเนาะ วันนี้เด่นมาตัวหนึ่งนะรอบที่แล้วให้เก้าศูนย์หนึ่งมันออกศูนย์เก้าเน้นๆวันนี้เด่นมาตัวหนึ่งจะมีสี่มีห้าแล้วก็มีหก เออฟังดีนะ มีสี่ มีห้าแล้วก็มีหกเพราะฉะนั้นพี่จับเล่นด้วยเนี่ยสี่ห้าหกเล่นสามตัวด้วยได้หรือว่าจะเล่นสี่ห้าเก้าด้วยกับกันไว้สี่ห้าจะออกตัวเดิมไหมสี่ห้านี่เลขยอดฮิตแล้วผมบอกเลยนะลาวพัฒนาตอนนี้นะครับมันวนเลขพี่น้อง สามรอบแล้วนะครับพี่ ไม่เบิ้ลสักทีผมก็ไม่สั่งแล้วรอบเนี้ยเออ ผมไม่สั่งแล้วนะเพราะว่าผมสั่งเบิ้ลพี่มาสามรอบแล้ว ถ้าเบิ้ลก็พี่อยากซื้อเบิ้ลเลยซื้อเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ออกให้สักทีนะครับ มันมันวนสามรอบแล้วพี่สำหรับเลขเบิ้ลนะ เออมันวนสามรอบแล้วนะครับ เนี่ยมันมาพี่น้องนะอาทิตย์ที่แล้วมันมาพี่น้องสามวันเลยนี่เห็นไหมมันมาพี่น้องสี่ห้าเนาะแล้วมันก็มาพี่น้องเจ็ดหกพี่สังเกตเลยพี่น้องจะอยู่แต่ข้างล่าง สามเอ้ยพี่น้องอันนี้อยู่ข้างบนเนาะสี่ห้าพี่น้องอยู่ข้างบนเจ็ดหกก็พี่น้องอยู่ข้างล่างศูนย์เก้าก็เลขพี่น้องมันมาพี่น้องสามรอบแล้วครับ เออมันมาพี่น้องสามรอบแล้ว อาจจะหลอกก็ได้วันนี้อาจจะให้คนซื้อเบิ้ลอาจจะไม่มาพี่น้องก็ได้อาจจะไม่มาเบิ้ลก็ได้อาจจะมาแบบแค่แลดออกมาตัวอื่นสวัสดีพี่ๆทุกคนวันนี้เด่นมาตัวหนึ่งจะมีสี่ห้าหกสี่ตัวผมให้พี่ไปแล้วนะครับวันนี้ สี่ตัวจะยังมีศูนย์ มีห้ามีหกแล้วก็มีเก้า วันนี้นะครับเด่นสองตัวนะครับที่ผมวางให้พี่จะมีเด่นห้ากับเด่นหก เพราะฉะนั้นวันนี้เลขห้าหกนะพี่ ห้าหกหกห้าจะเป็นคู่เด่นแต่วันนี้ผมจะฟันให้พี่ตัวเดียวฟันแบบขาดขาด ฟันแบบเน้นเน้นฟันตัวเดียวรอบที่แล้วฟันหนึ่งขออภัยนะครับ แต่มันก็ยังมาเลขสูตรผมสูตรวันนี้นะได้สี่ห้าหกนะครับเด่นห้ากับหกวันนี้ผมจะฟันให้พี่ตัวเดียวฟันแบบขาดขาดฟันแบบ ฟันแบบเออเพราะว่าชอบมากวันนี้ฟันเลขหก พี่ว่าหกอะไรจะออกหกอะไรจะมาหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า แล้วก็ หกศูนย์ครับหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดแล้วก็หกเก้า พี่ว่าวันนี้หกอะไรจะมาผมบอกเลยนะหกออกบ่อยวันจันทร์คือเลขหกสอง สามพันสองร้อยคนดูครับ เลขออกบ่อยวันจันทร์คือเลขหกสองออกบ่อยมากๆออกบ่อยจริงๆ หกสองครับ อ่ะพี่พิมพ์มาเลยอย่าลืมนะครับอยากได้ร้อยสองบาทกดลิงก์ได้เลยนะครับบ้านแบงค์พัน สามพันแปดร้อยคนดูนะครับพี่สวัสดี เดี๋ยวเอาสถิติวันจันทร์มาให้พี่ดู หกมาดีมากนะถ้าหกมานะหกสองนี่คือทีเด็ด นี่เห็นไหมครับสองหก หกสอง สองหกออกบ่อยมากๆเลยนะครับแต่วันนี้มั่นใจว่ามีหกแน่นอน ไม่ศูนย์ครับไม่เก้า แล้วก็วันเนี้ย คิดว่านะ ไม่ห้าก็หกพี่เพอเพออาจจะไหลห้าวันนี้อาจจะห้าอาจจะไหลห้าอีกถ้าเราดูตอนนี้นะครับถ้าเราดูลาวตอนนี้พี่ผมบอกเลยนะตอนนี้นะ เลขมันไหลห้านะครับเออ ลืมบอกพี่เมื่อกี้เลขมันไหลห้านะครับตอนแรกมันไหลตอนแรกมันไหลเลขหกใช่ไหมครับเออตอนแรกมันไหลเลขหก มันออกเลขสามสาม มันออกเลขสามสามสองหกใช่ไหมเออแล้วมันก็ออกเลข ไม่ใช่สิพี่มันไหลตอนแรกมันไหลสามเนาะเออมันไหลสาม มันไหลสามมันออกศูนย์สามพี่เออมันออกศูนย์สาม มันออกศูนย์สามแล้วก็ออกสามมันก็ออกสามหกพอมันออกสามหกมันก็ออกสามแปดพี่พอมันออกสามแปดมันก็ออกห้าสาม มันไหลสามมาสามรอบแล้วห้ามันก็ออกมาสามรอบเช่นเดียวกันมันออกวันจันทร์มันออกสี่ห้าวันพุธมันออกห้าสามวันศุกร์มันออกศูนย์ห้าผมว่าวันนี้ ไม่ห้าก็หก มา ไม่ห้าก็หกมาครับ หรือไม่แน่ก็อาจจะมาคู่กันเหมือนวันจันทร์ที่ผมบอกเลยสามกับสี่วันนี้ฟันเลขหกครับฟันเลขหกพี่ คิดว่ามีหกแน่นอนวันนี้ แต่อย่ากลับหัวละกันเป็นหกครับไม่เอาเก้าวันนี้เป็นเลขหก อันนี้คือสีตัว ทำไมถึงไม่ค่อยออกเลยมันเป็นเลขออกยากพี่เลขเก้าสามน่ะผมจะบอกพี่นะทำไมเก้าสามไม่ออกเก้าสามไม่ออกครับเพราะว่าเลขห้าสามออกแทนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกพี่ว่าลาวพัฒนาน่ะบ้านเขาน่ะจะไม่มีบนล่าง จะออกแค่บน เหมือนรอบที่แล้วอ่ะมันออกนามสัตว์ศูนย์ห้าน่ะนามสัตว์สิงห์ผมจะบอกพี่เลยปีเนี้ยปีหกเก้าเนี่ยเลขสิงห์ เออโดยเฉพาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะออกสองรอบ เออ ไม่งงนะเลขสิงห์เดี๋ยวผมจะเอาให้พี่ดู เลขสิงห์นามสัตว์มันจะมีสี่ห้าแปดห้าและก็ศูนย์ห้าแต่แปดห้ามันยังไม่ออกเหมือนช้างเหมือนกัน นามสัตว์ช้างมันจะมีหนึ่งสามห้าสามแล้วก็เก้าสาม ผมถึงบอกไงว่ามันมีสามนามแบบเนี้ยบางทีอย่างที่ผมบอกอะถ้าคนเล่นเยอะสมมุติว่า คนเล่นเก้าสามเยอะแบบเนี้ยอ่ะมันก็อาจจะออกนามตัวนั้นแหละแต่มันอาจจะไม่ออกเลขเก้าสามมันก็จะไปออกเลขที่มัน ที่มันอยู่ในนามเดียวกัน เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่แคปไว้ดูอ่ะพี่พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยมา คนดูเยอะนะวันนี้ เดี๋ยวพาไปไหว้ปู่ด้วย ปิดท้ายเลย แล้วก็ไปปล่อยเลขธูปตรงนู้น เดี๋ยวผมเอาให้พี่ดูนะ แต่ผมว่ามีหกไม่หกก็ห้าวันนี้ห้าหกหกห้าพี่ซื้อไว้เลย ถ้าพี่กลัวกลับหัวพี่ก็ซื้อห้าเก้าเก้าห้าด้วยสูตรมันได้สี่ห้าหกสวัสดีสามพันห้าร้อยคนดูครับ พิมพ์วันนี้รวยไหมผมพี่แป๊บหนึ่งนะผมหาไม่เจอว่ะ <coughs> อยากได้ร้อยสองบาทกดลิงก์เพิ่มเพื่อนไปซื้อได้นะถูกครั้งแรกของวันได้ร้อยสองบาทได้ทุกวันนะครับพี่ เออ เดือนนี้นะได้ทุกวันเลย แต่ผมยอมจริงปีนี้เลขปกตินะเลขสิงห์เป็นเลขออกยากมากแต่ปีนี้ออกสองรอบแล้วอ่ะพี่ทำความเข้าใจกับผมนะวันจันทร์รอบที่แล้วลาวพัฒนาออกสามแปดสี่ห้า นี่คือเลขนามสัตว์อ่ะพี่แคปไว้ดูได้เลย รอบที่แล้วนามสัตว์มันออกศูนย์ห้าเห็นไหมครับ ที่ผมบอกพี่ไปเมื่อกี้ว่านามสัตว์สิงห์ ลาวพัฒนานี่คือนามสัตว์นามสัตว์เนี่ยเลขมันจ่อข้างบนพี่พี่ไม่งงนะวันจันทร์มันออกสี่ห้าเห็นไหมสามแปดสี่ห้าแล้ววันศุกร์มันก็ออกศูนย์ห้าแล้วที่พี่ถามว่าทำไมเก้าสามไม่ออก มันไม่ออกครับเพราะคนอาจจะซื้อเยอะมันก็เลยออกเป็นตัวอื่นนี่เห็นไหมนามสัตว์ช้างเห็นไหมครับมันจะมีหนึ่งสามห้าสามแล้วก็เก้าสาม เนี่ยมันเยอะพี่ เลขมันเยอะผมบอกเลยว่ามันเดาไม่ถูกแน่นอนแต่ว่าแต่ละนามน่ะบางนามมันมีสองสองเลขบางนามมันก็จะมีเลขหนึ่งเอ้ยสามเลขขออภัยเนี่ย ถ้า เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูตรงนี้ <coughs> อ่ะพี่พิมพ์วันนี้รวยมา เดี๋ยวผมจะไปเอาจากเว็บ เอ็ม ไทยมาให้พี่ดูพี่จะได้พี่จะได้รู้อ๋อมันเป็นแบบนี้มันจะออกแบบนี้จริงๆครับแล้วปีนี้มันออกเลขสิงห์บ่อยมาก ปกติมันออกยากเนี่ยพี่เห็นไหมวันจันทร์เห็นไหม มันออกนำสัตว์สิงห์มันจะวนไปวนมาอยู่แค่นี้แหละแล้ววันศุกร์มันก็ออกสิงห์พี่จะสังเกตเลยว่าตอนเนี้ย มันไม่มีอะไรมากผมจะบอกพี่นะลาวพัฒนาครับ ถ้ามันออกสัตว์น้ำมันก็ออกมันจะออกสัตว์น้ำคู่แต่ถ้ารอบไหนที่มันออกสัตว์ใหญ่ หรือที่มันออกสิงโตออกช้างมันก็จะออกสัตว์สี่ขาตอนเนี้ยมันออกสิงโตครับแล้วผมพูดวันเนี้ย <laughs> มันจะแคทแรกไปเป็นผีเสื้อ ไปเป็นแมงกะเบื้อหรือว่าสิไปเป็นแบบว่านำสัตว์นกนำสัตว์ปีกก็ได้อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน นี่เห็นไหม พี่สังเกตได้เลยถ้ามันออกนี่เห็นไหมนี่ถ้ามันออกนี่เห็นไหมถ้ามันออกปลาไหลนี่เอียนเลขเอียน พอมันออกเลขเอียนแล้วมันก็ออกปลาเห็นปะมันออกปลาซ้ำกัน แล้วอันนี้เห็นไหมมันออกมันมาสิงสิงก็มีสัตว์เป็นสัตว์สีขาช้างก็สัตว์ใหญ่ สิงก็สัตว์ใหญ่ เนี่ยพี่ดูได้เลยนามมันจะมีเป็นสัตว์ทะเล ก็สิมีหอยนะครับแล้วก็มีสัตว์น้อยก็สิมีกระต่าย มีหมูมีนกนะอ่ะเบิ้ง มันมันเดายากผมบอกเลย มันมีหลายครับ รอบที่แรกมันออกสิงแม่นบอ รอบนี้ก็บ่ฮู้ผมสิออกอย่าง อาจจะเป็นนามสัตว์นกก็ได้ครับนกก็จะมีหลายนกก็จะมีนกกังแก นกหนังแอ่นเออ มีนกอินทรีครับจะมีสามนก แต่ดามสัตว์ใดที่มันบ่ค่อยออกนะมันก็สิบ่ออกเด้เออผมบอกเลยว่าดามสัตว์ใดที่มันบ่ออกนะเห็นบ่พี่สังเกตเห็นไหม ที่มันออกเลขม้าอยู่สองรอบนะเห็นไหมเป็นปีม้านะมันออกหนึ่งสองหนึ่งสองมันบ่ออกมันออกห้าสองเก้าสอง เก็บแค่เก็บไว้ดูได้เลยมันหลายครับ เลขที่มันออกน้อยนะผมบอกเลยนะในนี้นะเลขที่มันออกน้อยนะคือเลขลิงแต่มันก็ออกมาแล้วให้เราเห็นครั้งหนึ่ง เลขลิงครับ เลขนี้ก็บ่ค่อยออกปันไดเลขเม่นนี่ มันออกล่างสามแปดนี่ เนี่ยแบ้นี่อันนี้ก็คือกันนี่ เลขแบ้นี่เลขแพะเลขแบ้นี่ครับ อ่ะผมจะพี่แคปแล้ว แล้วเดี๋ยว อ่ะแคปอันนี้ไปก่อน ซี่โตครับเมื่อนี่ศูนย์ห้าหกเก้า ถ้ามันเบิ้ลวันนี้ก็แล้วแต่เลยพี่จะซื้อถ้าพี่จะซื้อเบิ้ลซื้อตัวมันเองเลยก็ได้ศูนย์ศูนย์ห้าห้าหกหกแล้วก็เก้าเก้าพี่ซื้อไป บ่อยากว่าเบิ้ลแล้วครับมันมันหลายเทื่อแล้ว บ่มา เออ เดี๋ยวไปไปปล่อยเลขทูบยุพุ่นเด้ แล้วก็ ชุดยุใส่วะแป๊บนึงด้วยหาก่อน เอาวันนี้เราพัฒนาพี่วันนี้ฟันเลขหกนะจอให้นะจะมีห้าหกเป็นคู่เด่นนะครับอัดห้าหกเลยวันนี้เพราะชอบ เออวันนี้จอให้มีนะครับเลขหกจะมีหนึ่งหกหกเก้าหกห้าแล้วก็สี่หกครับ เออไม่งงนะวันนี้เลขหกเยอะนะหกห้า หกห้าเป็นคู่เด่นนะนี่หกห้าสี่หกหนึ่งหกหกเก้าส่วนวันนี้ห้านะเจาะให้พี่มีหนึ่งห้าห้าเก้าเม็ดเดียวให้ศูนย์ห้าเก้าครับลองให้ห้าหกเก้า เนี่ยพี่ตัดเล่นด้วยเนี่ยศูนย์ห้าศูนย์หกห้าหก ศูนย์ห้าออกแล้วพี่ไม่ต้องซื้อก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปขอพรปู่ แล้วเราจะไปจบไลฟ์กันตรงนู้นอย่าเพิ่งออกไปนะผมจะไปให้พี่ดูเลขทูบตรงนู้น ผมได้นอยมาแล้วร้อยหนึ่งหวานหวานเมื่อนี่ คิดอยู่ว่า <laughs> สิไปเล้าไปได้กำไรแปดพันแล้วลงทุนไปพันสามยี่สิบซื้อตัวละร้อยซื้อสามเพราะว่าไฟมันลุกเมื่อนี้ยังผมบอกกันแล้วว่าจุดจุดทูบครับเออ แตกสองรอบแล้ว แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปขอพรปู่แป๊บหนึ่งพี่ ไฟลุกจังซี่เลย ก็เลยหมานแล้วก็เลยคิดยุสิไปบ่อยดิแต่ว่ามื้อนี้มาโกกว่าสิรูดหกห้าสิบบาท ผมไม่ได้อ่านเม่นไผ่ก็ขอโทษขออภัยนะเพราะว่า คนหลายครับเพราะคนหลายแล้ว มื้อนี้สัญญาณบนหลุดก็ เดี๋ยวผมเอาขาตั้งกล้องไว้นี่ละ วางก่อน เอาพี่ ขอพรขอพรเดี๋ยวจะให้เลขทูปครับ ขอพรตาพี่ เดี๋ยวผมเอาใส่ในนี้ดีกว่าพี่จะได้แคปเลขทูปด้วย เอาพี่ ใครไม่ทันนะผมให้แล้วนะขอพรตาครับ แล้วก็วันที่สิบหกบวงสรวงใหญ่นะครับพี่ใครจะมานะ ขอให้สามโตเข้าเลยวันนี้ อ่ะ แคปเลขทูปพี่ ออกน้อยแล้วเห็นไหมนะผมได้มาร้อยหนึ่ง แคปพี่แคปแคป ขอพรเลยครับพี่ เนี่ยผมซื้อแค่เนี้ยเห็นไหม เนี่ยผมซื้อแค่เนี้ย ผมถูกแล้ว เอาเลขทูปมันละไปซื้อพี่ อ่ะใครไม่ทันครับ อันนี้เลขทูบนะ โอเคพี่วันนี้ผมขอบารมีจากองค์ตาท้าวเวสสุวรรณท่านชมพูเวสสานะครับขอให้คนที่เข้ามาดูนะครับได้มีโชคมีลาภนะครับขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับผมขอบารมีจากองค์ตาท้าวเวสสุวรรณนะครับขอให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภนะครับได้มีโชคมีลาภร่วมกันแล้วขอบารมีจากองค์ปู่ศรีสุทโธนะครับแม่ย่าศรีปทุมมาองค์ปู่ องค์แม่ย่ากัลยาวดีเทวีนะครับองค์ปู่พญานาคการนะครับขอให้ที่คนที่เข้ามาดูได้มีโชคมีลาภเลขเป็นแค่แนวทางขอให้พี่ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ขอให้โชคดีขอให้มีโชคมีชัยกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ส่วนใครจะมางานบวงสรวงนะครับพี่ตอนเช้าก็ ประมาณเก้าโมงนะผมจะบวงสรวงตาท้าวเวสสุวรรณห้าโมงเย็นจะบวงสรวงองค์ เจ้าปู่เจ้าย่านะครับก็คือถ้าใครสะดวกก็มานะครับเออ หรือจะทักมาสอบถามในแชทก็ได้นะครับพี่โอเคถ้าใครจะมาก็ search พิมพ์ว่าวังปู่ นิลการนาคราชไม้เอกมันจะมี location มาเพราะว่า บ้านผมก็ตรงพอมันไม่ได้เป็นสำนักมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นวัดอะไรพี่เพราะตรงนั้นก็เป็นบ้านผม ตรงนี้มันก็เป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สร้างปู่สร้างเจ้าปู่เจ้าย่าไว้โอเคขอให้โชคดีนะครับพี่สวัสดี